GoGraph EP นี้ค่ะ เราจะมาเล่าวิธีการเช่ารถขับในอิตาลี ฉบับ 101 ใครที่กำลังลังเลว่าจะเช่ารถขับไหม ขอให้มาดูคลิปนี้ เราจะบอกทุกเรื่อง ตั้งแต่การเช่ารถขึ้นทางด่วนเติมน้ำมันยันคืนรถเลยจ้า มาดูเส้นทางกันก่อนเลย เราเช่ารถจากสนามบินของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ขับไปอินทราเคน ไปถึง Lake Como แล้วก็ผ่านลงมาที่ Milan แล้วก็เช่ารถเพิ่มอีกคันหนึ่ง ขับไปจนถึง Dolomite แล้วก็กลับมาคืนรถที่ Milan ฟังแล้วก็คือดูโหดมาก ใครที่ใจถึงพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย มาเริ่มกันที่ขั้นตอนการจองรถก่อนเลย ครั้งนี้เราก็ทำการจองรถแบบออนไลน์ เช็คดูหลาย ๆ เว็บว่าอันไหนให้ราคาถูก เราก็เลือกที่เว็บนั้น หลังจากเลือกวันเวลาเดินทางแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการเลือกประเภทรถ รถที่เราเลือกใช้ในครั้งนี้ก็จะเป็นรถออโต้ ซึ่งก็จะเป็นแบบใช้น้ำมัน หรือใครจะเลือกแบบ EV ก็ได้นะ ถ้าเกิดมีให้เลือกมันก็จะประหยัดแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันก่อนคืนรถด้วย ต่อไปก็เป็นการเลือกขนาดรถ ซึ่งก็ควรเลือกให้ที่นั่งเหลือเผื่อใส่กระเป๋าขนาดใหญ่ของเราด้วยนะ เช่น ถ้าเกิดว่ามา 4 คนก็ให้เลือกแบบ 5 ที่นั่ง เพราะกระเป๋าใหญ่เนี่ยมันใหญ่มากจริงๆ รถอาจจะไม่พอ ก็อาจจะต้องเอา1ใบมาวางนั่งกับคนข้างหลังด้วย อีกสิ่งที่ต้องดูก็คือการเลือกสถานที่รับรถ คือเราเนี่ยก็เลือกสถานที่รับรถที่เราสะดวกแหละ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นที่เดียวกันก็ได้นะ เช่น ออกจากประเทศนี้แล้วก็ไปคืนรถอีกประเทศหนึ่งก็ยังได้เลย ข้อต่อมาก็คือการเลือกคนขับรถ เราก็ควรจะตกลงกันก่อนว่าทริปนี้ใครจะเป็นคนขับ ซึ่งมันก็ควรจะเป็นคนที่มีเอกสารทั้งใบขับขี่ไทยและใบขับขี่สากล ข้อสุดท้ายเลือกบัตรที่จ่ายค่าจองรถ เพราะว่าเราต้องเอาบัตรใบนี้ไปตอนไปรับรถด้วย แล้วก็ควรเป็นคนเดียวกันกับคนขับรถถึงจะง่ายที่สุด
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอินทราเคนนะคะ
ขั้นตอนที่ 2 การเตรียมเอกสารหลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 ข้อคือ 1 เอกสารส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่ไทย ใบขับขี่สากล พาสปอร์ต บัตรเครดิตที่จองมา ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็ต้องเป็นชื่อเดียวกันกับคนที่ไปรับรถด้วยนะสำหรับใครที่อยากเพิ่มชื่อคนขับก็ต้องเสียเงินเพิ่มด้วยนะ 2. การซื้อประกัน เราซื้ออันมาตรฐานที่เขาบังคับมาตอนเช่ารถเลย แล้วก็มีซื้อเพิ่มของ rentalcover.com มันก็จะ cover มากขึ้น อันนี้แนะนำเลยนะสำหรับใครที่ขับรถออกไปนอกเมืองหลาย ๆ วัน หรือทริปไหนที่มันผจญภัยหน่อย ทางขับยาก หรืออากาศไม่แน่ไม่นอนอย่างเงี้ย ก็ควรทำประกันเพิ่มไว้เลย ราคาน่ารัก
ตอนนี้เราอยู่กันที่อินทราเคนนะคะ อากาศวันนี้อากาศดีมาก
ขั้นตอนที่ 3 การไปรับรถ ตรวจสอบเอกสารที่ไปรับรถให้ดีๆ ว่าเป็นที่ไหน เดินทางยังไง อย่าพลาดแบบเรา จองไปแล้วเปลี่ยนแผนไปเปลี่ยนแผนมาจนงงเอง ดันจำผิดสถานที่ พอไปถึงก็พังเลยจ้า ไปก่อนเวลาอย่างน้อย 1 ชั่วโมง เพราะว่ากว่าเราจะหาร้านเช่าเจอ กว่าจะต่อคิว โดยเฉพาะถ้าใครไปช่วงเทศกาลหรือไปร้านเช่าในจุดฮิตๆ คนก็จะเยอะผิดปกติ และถ้าเราไปรับรถช้ากว่าที่จองไว้นะ รถก็อาจจะหลุดมือ ต้องเสียเงินเพิ่มให้เขาจองใหม่หน้างาน ซวยหน่อยก็คือรถเล็กหมด โดน upsize รถแบบเราอีก เสียเงินแพงขึ้นอีกด้วยนะ
ก็เผื่อเวลากันเยอะๆนะคะ เวลามาเช่ารถกว่าจะดูเอกสารกว่าจะเดินถูกสถานีอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะ
พอได้รถมาแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพรถด้วยล่ะ ว่ามีตรงไหนเป็นรอยหรือเสียหายก็ให้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานด้วย จะได้ไม่โดนชาร์จเงินเพิ่มมาหาว่าเราเป็นคนทำไม่ได้นะ อีกข้อที่ห้ามลืมคือการถามการใช้งานต่างๆของรถ เช่น สตาร์ทรถตรงไหน เติมน้ำมันอะไร เปิดฮีตเตอร์ เปิดฝากระโปรงยังไง และถ้ามีกรณีฉุกเฉินต้องติดต่อใคร ที่จอดรถมีกฎหมายอะไรไหมดูได้จากแอปไหนเป็นต้น และข้อสุดท้ายอย่าลืมถามเรื่องการคืนรถนะ ว่าคืนที่ไหน คืนยังไง รวมถึงปั๊มและการเติมน้ำมันให้เต็มก่อนคืนรถด้วย ถ้าเช็คครบตาม list นี้แล้วก็เตรียมออกเดินทาง ก่อนส่งรถคืนที่มิลาน เราเติมน้ำมันเพิ่มเข้าไปอีกเกือบ 30 ลิตร อยู่ที่ประมาณ 53 ยูโร หรือ 2,000 บาท ส่วนใครที่ไม่อยากเติมเต็มถัง ก็สามารถบอกได้เลยว่าจะเติมเท่าไหร่ เช่น 5 หรือ 10 ยูโร เหมือนบ้านเราเลย
คือทุกครั้งที่เติมน้ำมันก็คือเป็น challenge ใหม่ๆทุกครั้งเพราะแต่ละที่จะเติมไม่เหมือนกันเนอะอันนี้คือเราอยู่ในปั๊มที่มีเบอร์เกอร์คิงแล้วข้างๆเบอร์เกอร์คิงก็จะมีคล้ายๆกับ shop ของ ตู้ที่เติมน้ำมันนี่แหละมีคนอยู่ก็คือต้องเข้าไปบอก shop ก่อนว่าจะมาเติมน้ำมันนะตู้เบอร์นี้นะแล้วเขาถึงจะเปิดให้แล้วเราก็ค่อยเข้าไปกดเติมนะคะ สนุกสนานมากแต่ละแบบไม่เหมือนกันสักที่ สรุปของปั๊มนี้ก็คือเราต้องเดินเข้าไปบอกเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะแล้วก็บอกจำเลขดีๆว่าตู้ปั๊มเราอะเบอร์อะไรแล้วเขาก็จะเปิดระบบให้แล้วเราก็มาเติมซึ่งถ้าเกิดเราเช่ารถเราก็ต้องเติมให้เต็มเนาะมันก็จะเป็นคำว่า benzina มั้งเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันก็คือแปลว่าเติมเต็มถัง full ก็จะได้ เติมให้กดให้สุดเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจ่ายเขาตอนที่เราเติมเสร็จแล้วที่เคาน์เตอร์เหมือนเดิม